สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาเจอผมป๊อป วีระพลนะครับในเว็บไซต์ อาร์ จี สาม ที เอช ดอท คอม นะครับวันนี้ฟุตบอลวันพุธครับกลับมาทำการแข่งขันสำหรับเกมคู่ใหญ่นะครับทั้งอินเตอร์แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมถึงวอล์ฟบวกด้วยที่ ลงทำการแข่งขันกันครบถ้วนเลยนะครับ วันนี้เนี่ยบอลยูโรปาลีกครับซึ่ง มีความสำคัญมากๆนะฮะวันนี้เรามาฟังคำวิเคราะห์ของผมครับในเว็บไซต์ อาร์ จี สาม ที เอช ดอท คอม แนะนำเว็บไซต์นี้เลยครับเพราะว่ามีผู้ใช้จริง มากๆแล้วก็มีให้เลือกกันถึงห้าค่ายทั้งยูฟ่าสโปแล้วก็แม็กเซตเพราะฉะนั้นเนี่ยเว็บเดียวอยู่ใครอยากได้ทีเด็ดอยากได้ข่าว Exclusive อะไร add ไลน์ตรงนี้ครับ แอท ทีเด็ด เก้าศูนย์ เอส วันนี้เช้ามาพร้อมกับข่าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ของแฟนบอลแมนยูที่เหมือนกับได้ มีความสุขชุ่มชื้นหัวใจไปกันไปหนึ่งวันแต่วันนี้นะฮะกระแส จากที่เมื่อวานเนี่ยขึ้นสูงมากวันนี้น่าจะลบลงมาเยอะเลยเหตุผลเพราะว่าแมนยูอย่างที่ผมเคยบอกครับโดนดอร์ทมุนด์โก่งค่าตัวเหมือนดอร์ทมุนด์รู้ครับว่านอกเหนือจากแมนยูไนเต็ดแล้วมีปารีสแซงต์แชร์กแมงเข้ามาร่วมวงในการล่าตัวเจดอนซานโชเพราะฉะนั้นเนี่ยเขา up level ครับ up ราคาขึ้นไป ค่อนข้างเยอะนะครับก็ทำให้เอ็ดเวิร์ดแล้วก็ปีศาจแดงเนี่ยบอกว่าถ้าสมมติมันเกินไปเนี่ย ไม่ซื้อแล้วนะ แบบขู่แล้วนะฮะซึ่งอาจจะถอนทัพจริงๆเพราะว่าถ้ามันไปแบบหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรอะไรเงี้ยคือมันแพงไปนะฮะก็ต้องทำใจไว้ก่อนสำหรับแฟนบอลแมนยูไนเต็ดวันนี้ใส่เสื้อมาด้วยนะครับอ่ะมาวันนี้ฮะคู่ที่น่าสนใจครับสามคู่วันนี้ของฟุตบอลยูโรปาลีกนะฮะแมนยูเจอ แอล เอ เอส เค Linz ซึ่งเกมแรกเนี่ยชนะมาก่อนถึง ห้าศูนย์ คือเกมเนี้ยมันแทบจะเป็นการลงโปรแกรมแบบให้มันครบไปเพราะว่านัดแรกยิงมาถึงห้าเวโกเนี่ย มันเข้ารอบแน่ๆอยู่แล้วนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่วันนี้ก็ลงให้ครบโปรแกรมและกลับเล่นในโอลด์ทราฟฟอร์ดจะให้บรรดาดาวรุ่งลงนะเอาดาวรุ่งที่ขึ้นมาจากชุด Academy เต็มเลยนะฮะผมจำได้อะไรเมกินเมกินคนหนึ่งเบอร์สี่สิบสามนะครับเป็นดาวรุ่งที่ขึ้นมาและต่อจากแบรนดอนวิลเลียมและล่าสุดแมนยูต่อสัญญาแบรนดอนวิลเลียมไปแล้วนะครับแต่วันนี้แมนยูแต่ต้องยิงสองประตูแต่ผมว่าถึงนะฮะพวกมาต้าอิกาโลลงสนามแน่นอนรวมถึงโรเมโรวันนี้ยังไงดูยังไงแมนยูก็ใส่ครับเอออย่างน้อยผมว่ามีสองประตูแน่ๆอิกาโลลงยังไงก็ยิงครับผมเชื่อว่าแมนยูแต่จะปราบได้สามประตูต่อศูนย์วันนี้จัดไป แอล เอ เอส เค ลิ้นโดนแมนยูถล่มแน่นอนนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยครับในขณะที่อินเตอร์ครับเจอกับเคตาเฟ่ อินเตอร์เนี่ยกับเคตาเฟ่นัดแรกยังไม่ได้เตะกันเลยนะครับเพราะว่ามีปัญหาเรื่องโควิดทำให้เกมนี้ครับก็จะไปเตะกันที่ เวลตินอารีนาสนามของชาลเก้ศูนย์สี่ไปเตะที่เยอรมันนะครับเพราะฉะนั้นครับใครมาเจออินเตอร์ตรงเนี้ยแม้ว่าจะเป็นสนามเป็นกลางไม่รอดครับโดนงูใหญ่ฉกตายแน่นอนแอชลีย์ยังกำลังเล่นดีอเล็กซิสซานเชสลาโตโรมาดิเนสลูกากูนะครับโรโซวิช บิลากี้กำลังยอดเยี่ยมคันเดรว่าวันนี้อินเตอร์ไล่อัดเคดาเฟ่มีสองลูกแน่ๆแม้ว่าจะเป็นสนามเป็นกลางไม่ได้เล่นเตะในบ้านก็ตามนะครับวันนี้ใสมากอินเตอร์มิลานครับในขณะที่คู่ที่สามผมว่าโวล์ฟสบวร์กวันนี้จะแก้ตัวสำเร็จนะหลังจากแพ้คาบ้านมาหนึ่งต่อสองในเกมแรกวันนี้ผมว่าโวล์ฟสบวร์กจะกลับมาเอาชนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์แต่ว่าไม่พอในการเข้ารอบเพราะฉะนั้นสามคู่ในวันนี้นะครับโวล์ฟสบวร์กอินเตอร์และก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับนี่คือเว็บไซต์ อาร์ จี สาม ที เอช ดอท คอม และเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันว่าแมนยูจะชนะกี่เม็ดสวัสดีครับ